ห้ามแทนตัวเองว่าแม่แล้วก็ห้ามเรียกหนูว่าลูกด้วยเข้าใจไหมคะ
อ้าวทำไมล่ะลูก
เอานะหนูอายเขา
อ้าว
โอ้ย ฮัลโหล อุ้ย ยามบริษัทอะไรเนี่ยแอบหลับอีกแล้ว ไฟไหม้ โอ้โหไฟไหม้อ่ะก็ต้องมาช่วยกันดับไฟก่อนสิจะวิ่งหนีได้ยังไง
ไฟไหม้จริงเปล่าเนี่ย
ไม่จริง ไฟอ่ะไม่ไหม้แต่ว่าเนี่ยน้ำท่วมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เครียดกับยามบริษัทเราจริงๆเลยแต่งตัวอะไรเนี่ยโอ้ยนั่งนั่งนั่งเฮ้ย ช่วงนี้นี่เครียดจริงๆเลยอะเนี่ย
เครียดอะไร
ก็บอสอะสิให้มาหาพนักงานใหม่อะ
โอ้ยยกขาหน่อยยกขาหน่อยจ้า
เฮ้ย หาไม่ได้สักที หาตั้งนานแล้วเนี่ย
หาของอะไรไม่เจอถามป้านี่
โอ้โหไม่ได้หาของป้า หาพนักงาน
โอ้ยหาพนักงานใหม่เหรอหนู
ใช่ป้าเอ้ยว่าแต่ป้าถามทำไมเนี่ย อ่ะอย่าบอกนะว่าป้าจะเปลี่ยนจากตำแหน่งแม่บ้านมาเป็นตำแหน่งเลขาบอส
โอ้ยไม่ใช่
ตำแหน่งเลขาเหรอ
โอ้โหพี่ยามก็หลับไปเถอะหลับต่อไปเขารับผู้หญิงจ้า
โอ้ ตำแหน่งเลขาผู้หญิงด้วย อุ้ย
ป้าแก่แล้วนะไม่น่าไหวหรอก
โอ้ยนี่ลูก
อะไรคะแม่
ที่บริษัทที่แม่ทำงานอยู่อ่ะเขารับพนักงาน
บริษัทที่แม่อยู่ตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ตำแหน่งเลขาบอสเลยนะ
แล้วแม่จะมาบอกหนูทำไมคะ
ก็หนูตกงานอยู่ลองไปสมัครดีไหมแม่ว่ามันดีมากนะ
ไว้เดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะ
เออดีจ้ะลูกขอบใจนะจ้ะลูกอ้าวกลางวันกินอะไรกันจ้ะลูกๆ
เหมือนเดิมค่ะแม่
ของผมตามใจคุณแม่ครับ
โอเคเหมือนเดิมตามใจแม่โอเคเดี๋ยวแม่จัดให้เลย
ขอบคุณค่ะพี่ยาม โอ้โห ยามบริษัทนี้เท่ดีเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อพริมค่ะ
อ๋อ พี่ชื่อทรายนะจ๊ะโอ้โห
จ้ะ
หนูเนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ย นี่แล้วก็จะบอกว่าหนูอะโปรไฟล์ดีมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
ใช่บอสเนี่ยชอบมากเลยอะยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมเออ พี่ยังไม่ได้รู้เลยว่าหนูอะไปทราบข่าวการสมัครงานอะจากที่ไหนจ๊ะ
ก็จากแม่ <laughs> จากเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์ของบริษัทค่ะคือหนูติดตามเว็บไซต์ของบริษัทตลอดเลยนะคะอยากเข้าทำงานที่บริษัทนี้มากเลยค่ะ
อ๋อ เออโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่สอนงานนะ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่ลูก กลางวันนี้จะกินอะไรลูก เนี่ยเขาทุกคนเขาสั่งกันหมดแล้วล่ะ ลูกจะกินอะไร
เออไม่เป็นไรค่ะป้า
อ๋อ เออ เอองั้นไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้พวกพี่ๆเขาก่อนนะ
หุยคำก็ลูกสองคำก็ลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้กันหมด พี่คะคือหนูจะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อได้ได้ได้เชิญจ้าเชิญจ้าห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้นี่เลยเข้ามานี่เลยแม่
ทำไม ทำไม
อยู่ที่นี่อ่ะอย่าให้ใครรู้นะว่าเราเป็นแม่ลูกกันอ่ะห้ามแทนตัวเองว่าแม่แล้วก็ห้ามเรียกหนูว่าลูกด้วยเข้าใจไหมคะ
อ้าวทำไมล่ะลูก
เอานะหนูอายเขา
อ้าว โอ้โห ว้าย เฮ้ย น้ำหก เดี๋ยว เฮ้ยทำไมลูกพูดกับเราแบบนี้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหลังปวดขาไปหมดเลย โอ้ย
แม่มานอนเล่นอะไรตรงนี้
โอ้ยนอนเล่นที่ไหนเล่า ใครก็ไม่รู้มาทำน้ำหกตรงเนี้ย เฮ้ยแม่ โอ้ย
เอาเจ้ยเป็นอะไรกันแล้วเนี่ย แม่เป็นอะไรไหมแม่แม่เป็นอะไรไหมใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จะตายแล้วช่วยด้วยแม่เป็นอะไรไหมแม่
แม่แม่ แม่ แม่เป็นอะไรไหมแม่ แม่แม่แม่เป็นอะไรไหมแม่แม่ แม่
แม่
แม่ แม่เป็นอะไรไหมแม่
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นห่วงขนาดนี้ด้วย
เอ้า ไหนบอกว่าห้ามเรียกแม่ไม่ใช่เหรอ
แม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าแม่เจ็บตรงไหนอะแม่เจ็บตรงไหน แม่แม่อย่าเป็นอะไรนะ แม่ลุกขึ้นก่อนแม่แม่
ลุกก่อน แม่ลุกไหวไหม
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าแม่ แม่
โอ้
โอ๊ย
โอ้ไหวไหมเนี่ย
แม่ แม่ พี่ เรารีบพาแม่ไปหาหมอแล้วเราต้องรีบพาแม่ไปหาหมอ
เออเออ เออโอเคโอเคโอเค
เร็วค่ะ
ไปไป
แม่
แม่ไหวไหมแม่
แม่อย่าเป็นไรนะแม่
เออเออ
แม่ โอ้ยค่อยอย่างชั่วที่หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากแม่แก่แล้วก็ระวังหน่อยสิคะระวังตัว เฮ้ยอย่าให้จับได้นะว่าใครมาทำน้ำหกตรงนั้นน่ะแม่ แม่โอ้โหแม่ดูแลตัวเองดีๆนะ
เออ ตกลงว่าสองคนนี้รู้จักกันเหรอ
จะไม่รู้จักได้ยังไงอะคะก็เนี่ยแม่แท้ๆของหนูเองค่ะพี่
อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าวก็ไหนบอกว่าไม่ให้บอกใครไงลูก
แม่หนูไม่อายใครแล้วหนูขอโทษนะ หนูรักแม่นะ